โอเค สวัสดีครับทุกคนครับ
สวัสดีค่ะ <chuckles>
วันนี้เราจะคุยเรื่องอ่าสิ่งที่ควรรู้ก่อนไปเที่ยวตุรกีหรือว่าไปอยู่ที่ตุรกีครับ เรื่องแรกที่ชดาอยากคุยก็คือเรื่องอาหาร
อืม
เพราะว่าคนไทยที่ไปตุรกีเหมือนภรรยาสวยดา ไปตุรกีแล้วกินอาหารตุรกีได้เลยไหม
ยัง
ยังใช่ไหมทำไมอะ
<chuckles> มันแบบว่ามันเหมือนกับมันไม่มีรสชาติหรือแบบถ้ามีก็แบบบางอย่างก็จะแบบเค็มๆหน่อย
อืม อืม
อืม
คนไทยที่ไปตุรกีส่วนใหญ่เขาจะคิดว่าอาหารตุรกีจืด เพราะว่าที่ไทย
รสจัด
คนไทย เอ่อคนไทยใช่
กินรสจัด
คนไทยใส่เครื่องเยอะ
ใช่แล้วกินรสจัดด้วย
อืม
อืม
แล้วก็เรื่องที่สองก็คือศาสนา อ่ายัง คนที่ติดตามเสรัตถามว่าสองวันที่แล้วเมื่อวานเขาถามว่า อ่า คนคนตุรกีมีภรรยาสี่คนเหรอ อ่าเพราะว่าเขาคุยกับผู้ชายตุรกีใช่ไหม
อ๋อ
เขาก็คิดอย่างนี้ แต่ที่ตุรกีไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
มีได้แค่คนเดียว
คนเดียว
<laughs> ถ้าสองคนก็ต้องเลือกคนที่หนึ่ง
ไม่ใช่
<laughs> ใช่ ไม่ไม่ได้ครับที่ตุรกี น่าจะประเทศอื่นใช่ไหม
อืม
อืม แต่ว่าที่ตุรกีไม่ได้ แล้วก็อีกอย่างคนตุรกีพูดภาษาอาหรับไม่ได้ครับ
ติด อืม
ถ้าถ้า
ใช่เลย
อยากพูดภาษาอาหรับก็ต้องไปเรียนต่างประเทศก็ได้หรือว่าไปคอร์สใช่ไหมที่ตุรกี
ใช่
แต่จริงๆ คนตุรกีเกิดมา
ไม่ได้พูดภาษาอาหรับ
ไม่ไม่ไม่ได้พูดภาษาอาหรับภาษาตุรกีครับ
อืม
อืม
อย่างอย่างแฟนเนี่ยพอมีคนบอกเขาบอกเป็นคนตุรกีปุ๊บปุ๊บ
พูดพูดภาษาอาหรับใส่เลย
ปุ๊บอาหรับใส่เลย
<laughs> ใช่ก็โอ้โอ้ไม่ใช่เสระไม่ใช่คนอาหรับ อืม
อืมโอเค
แล้วก็ที่ตุรกีมี
ข้อสี่ใช่ไหม
มีฤดูสี่ฤดูใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่ร้อนอย่างเดียว เพราะว่าบางคนคิดว่าเหมือนซาอุดี แบบคนตุรกีแบบทำไมไม่ใส่เหมือนซาอุดีอะไรอย่างนี้
อืม
วัฒนธรรมไม่เหมือนกัน แล้วก็ฤดูก็ไม่เหมือนกัน ตอนนี้ที่ตุรกีฤดูอะไร <laughs>
ฤดูอะไรอะ
ฤดู Spring อะ
ใบไม้ร่วง
ไม่ ไม่ใช่ร่วง
เออไม่ผลิเออพูดผิด
เออใช่ İlkbahar ภาษาตุรกีว่า
อืม
İlkbahar แล้วก็จะเป็น Yaz แล้วก็ Sonbahar ร่วงใช่ไหม
ร่วงอืม
เออแล้วก็หิมะ อืม แล้วก็อยากพูดเรื่องศาสนาแล้ว แล้วก็ยังไงต่อ มีอะไร
ศาสนาเลย
ที่ที่เที่ยวที่เที่ยว
อ่าฮะ
ที่ที่ที่ตุรกีเที่ยวไหนดี คนไทย
ที่ไหนดี
คนไทยควรไปไหน
คาปาโดเกีย
คาปาโดเกียที่ขึ้นบอลลูน
<laughs> ใช่ต้องขึ้นต้องขึ้น
เซดัตไปคาปาโดเกียครั้งแรกสองปีที่แล้วใช่ไหม
อืม
สองปีแล้ว ก็คนนี้เป็นไกด์ <laughs> ไม่ใช่เซดัตไปคนเดียว คนนี้มีมี contact เยอะครับ ถ้าอยากไปเที่ยวตุรกี
<laughs>
ติดตามเพจไทยจะตุรกีเออร์ใช่ไหม
ใช่อันนั้นเป็นไอจีไอจี
อืม ใช่
อืม
ไลน์ก็ธิดา in ตุรกีธิดา in Turkey ครับ แต่ก็พูดเรื่องอะไรดี ถ้าถ้าอยากรู้เรื่องผู้ชายตุรกีครับ ดูวิดีโอที่ผมลงใน YouTube ก็ได้ สิบอย่างที่ควรรู้เกี่ยวกับผู้ชายตุรกี <laughs> มีคนดูเยอะมากเลย
ใช่
แล้วก็มีคอมเมนต์มา <laughs> แต่วิดีโอนั้นผมแค่พูดเรื่องดีๆครับ แต่ต้องมีคนที่ไม่ดีแหละ ทุกเหมือนทุกที่ครับ แต่ในวิดีโอนั้นผมพยายามพูดเรื่องดีๆ <laughs> ใช่ แล้วก็แนะนำอะไรไหมที่คนที่สนใจเที่ยวตุรกี
ที่ตุรกีเหรอตอนนี้ก็ สถานการณ์โควิดยังเยอะอยู่ยังไม่แนะนำให้ไปก่อน
ใช่ เยอะมาก อืม
พักก่อนแต่ว่าถ้าไปก็ ต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะ
ใช่
ใส่แมสคนตุรกีตอนนี้ก็มีล็อกดาวน์ใช่ไหมล็อกดาวน์
ใช่
กี่โมงถึงกี่โมงนะ
อ่า ตีห้าถึง
ไม่ให้
หนึ่งทุ่ม
ไม่ให้หนึ่งทุ่มถึงตีห้าสิ
อ๋อ ใช่ ก็คือ อ่า จากตีห้าถึงหนึ่งทุ่มออกไปไหนได้
อ๋อโอเค
อืม แล้วพูดภาษาตุรกียากไหม
ในตุรกีเหรอถ้าเข้าใจบริบทการใช้แกมมาเนี่ยจะไม่ยากนะคะ
อืม แล้วแกรมมาเหมือนภาษาอังกฤษไหม
ไม่เหมือน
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 อืม
แกมมาเขาต้องแบบเหมือนกับต้องเข้าใจรูปแบบไอ้นี่ก่อนพอเข้าใจรูปแบบปุ๊บ เราก็แค่ใส่คำที่เราจำได้แล้วเนี่ยทำเป็นแต่งประโยคได้เลย
อืม แล้วถ้าคนไทย คนไทยที่สนใจเรียนภาษาตุรกีเขาแบบพูดได้แบบเหมือน อะไรนะ level แบบ level ที่ inter intermediate อะ
อือฮึ
แบบเหมือนเซดัสอะต้องเรียนกี่ปีถึงจะพูด อ่าภาษาตุรกี
อันนี้จริงอะอยู่ที่การฝึกของเราด้วย
อืม
จะได้น้อยช้าหรือเร็วอะ
โอ้โห
มีคนจับกล้องนะคะ
ใช่ <laughs> ดูดิ
ทำหน้า
Nasıl bakıyor?
โอเค ก็คือว่าแบบอยู่ที่ว่าการใช้การฝึกของเราด้วย อย่างนักเรียนที่สอนไปทั้งหมดเนี่ย
อืม
ก็คือเราจะให้ข้อมูลเต็มที่อยู่แล้ว แต่ถ้าแต่ก็คือเราต้องฝึกด้วยตัวเราเองก็คือต้องฝึกฝึกในการที่จะเอาไปใช้
ใช่
หรือว่าเอาไปฝึกพูดกับใครก็ได้ เอาไปฝึกพูดหรือไม่ก็ฝึกฝึกฟัง ฝึกดูอะไรเงี้ย
ใช่
ต้องต้องฝึกด้วย
ดูดูซีรีส์ตุรกีก็ได้
ดูซีรีส์ก็ได้ อย่างนักเรียนหลายคนตอนนี้ดูซีรีส์กันเยอะมาก
ใช่ ดูซีรีส์แล้วแล้วก็เอาประโยคถามภรรยาว่า
เอามา
อันนี้คืออะไร
อ่าทำไมก็ถึงพูดแบบนี้
ประโยคนี้ หมายถึงอะไร
ใช่ ก็คือมาถามได้ค่ะ
แล้วก็ อะไรนะ เมื่อที่สวยดาบอกว่าบางทีประโยคที่
อือฮึ บางคำบางประโยคก็เหมือนภาษาไทยอย่างโคคุมาแต่แบบ
ใช่ อ่า ได้กลิ่นเราเหรอ
ได้กินแล้วอะเหมือนกับว่าคำคำใช้ของเขาอะก็เหมือนของไทยเหมือนกันอย่างว่า
มา เหมือน idiom อะ idiom หรือว่าแบบคำศัพท์อะไรอะ
อืม
ภาษาไทยว่าอะไร idiom อะ
คำอะไรว่าจำไม่ได้ <laughs> จำภาษาไทยไม่ได้
<laughs> ก็แบบ
อะไร
เหมือน
อะไร
การพูดก็คล้ายๆกันบางที
อ่ะอืมคล้ายๆกันบางประโยคคล้ายๆกันก็คือแค่เรา
อืม
รู้ภาษาตุรกีบางคำก็สามารถใช้ได้แล้ว มันเหมือนภาษาไทย
ใช่ โอเคครับ สำหรับวิดีโอนี้แค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวมีเรื่องอะไรๆ เราก็จะพยายามลงวิดีโอบ่อยๆ เกี่ยวกับคนตุรกี ประเทศตุรกี วัฒนธรรมตุรกีครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย